โจทย์วันนี้คืออะไรไม่ใช่ไอติมอร่อยนะไอติมแปลกนะครับ
โอเค
เอานะครับแม่อู้ครับได้คนแรกครับเป็นไอติมแปลกครับไม่รู้เป็นอะไรครับอย่างกับฟองน้ำอาบน้ำนะครับอร่อยไหมเนี่ยฮะมันเหมือนขวดน้ำเลยเนี่ย
เป็นซ่าซ่าเป็นแบบบลูเบอร์รี่
ครับพ่อเอ็มขอชิมเลยนะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราช่อง Omelet Kids Club ครับแม่อุ๊วันนี้เราจะมาทำ challenge อะไรกันครับแม่อุ๊
หาไอติมที่
แปลกแปลก
แปลกใหม่
ไอติมที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยกินมาก่อนนะเพราะว่าที่นี่ได้ข่าวว่าไอติมเยอะมากเลยนะครับไอติมแปลกๆมีอะไรบ้างไอติมรสเปรี้ยวรสขมอย่างเงี้ยเหรอถือว่าแปลกไหม
แต่
ไอติมกะทิไอติมอะไรที่ออมเล็ตไม่เคยกินเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่ามีไอติมอะไรแปลกๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้เป็นเด็กโคงนะครับเด็กโคงครับเอาเด็กโคง เด็กโคงจะนั่งรถเข็นนะครับตัวใหญ่แล้วก็จะนั่งรถเข็นแต่ก็นั่งไม่เป็นนะครับให้เขานั่งหน่อยนะครับพ่อเอ็มต้องอุ้มด้วยนะ แต่ระหว่างอยาก นั่งไปหาไอติมกันนะครับ เอากางเกงดึงลงหน่อยดึงลงหน่อย ดึงกางเกงลงหน่อย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาไอติมกันนะครับผม อันนี้ไม่ทราบว่าจะไปหาไอติมหรือจะไปขโมยไอติมครับเนี่ย โพกหัวเหมือนโจรเลยนะครับผม สองพี่น้องนี่กำลังจะไปหาไอติมนะครับผมไปเราไปหาไอติมกันน้องเล็ด โอ้โหหลังจากวนอยู่หลายรอบนะครับแล้วเด็กๆก็มาถึงนะครับนี่คือ จุดที่ขายไอติมที่ห้างเดอะมอลล์นะครับละลานตามากนะ อ่ะน้องเฌอเบ็ทลงก่อนแม่อุ๊กำลังเลือกครับแม่อุ๊โจทย์วันนี้คืออะไรไม่ใช่ไอติมอร่อยนะไอติมแปลกนะครับ
โอเค
เอาแปลกนะเอาอุ้มน้องลงก่อนอุ้มน้อง <laughs> โอ้ยอันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย โอ้ยแหลมยังกับกลวยอะไร นี่เดี๋ยวพ่อจะพาดูนะเรายังไม่ได้เปิดตู้นะฮะ อันนี้ก็ไอติมวอลทั่วไปนะแล้วก็จะมีไอติมหลายยี่ห้อมากๆเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราให้ดูว่าอันไหนแปลกนะ คนไหนเลือกไม่แปลกไม่ได้นะ โอ้ยน้องเฌอเบ็ทชี้ไมโลแล้วครับไม่มีความแปลกเลยนะน้องเฌอเบ็ท อันนี้แม่อุ๊กำลังหาอยู่ครับว่าอะไรมันแปลกๆนะครับ ตอนนี้พ่อเอ็มเจอแปลกๆแล้วหนึ่งอันนะ <laughs> จริงๆมันก็เป็นไอติมกลวยทั่วไปเลยแต่คืออันนี้มันยาวมากอะไม่เคยเห็นกลวยยาวขนาดนี้เลย
อันนี้ของเกาหลีอันนี้ของเกาหลี
ออมเล็ตลองหยิบให้เพื่อนๆดูสิ ไหนดิยาวแค่ไหนเอาเทียบกับหน้าออมเล็ตสิ โอ้ ยาวกว่าหน้าออมเล็ต โอเค วางไว้ค่ะ ออกมาเร็วหนาวมากนะครับ ตู้เย็นเย็นมาก อันนี้ก็แปลกนะครับไอติมไข่แต่ออมเล็ตเคยกินไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะไม่เอาซ้ำนะครับผมตอนนี้นะครับแม่อูนะครับ ได้คนแรกครับเป็นไอติมแปลกนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับอย่างกับฟองน้ำอาบน้ำนะครับสีเขียวๆนะครับ ไม่รู้เป็นโมจิหรืออะไร
เดี๋ยวมามาดูก่อนลูกมามาดูก่อน
โอ้โหแม่อูบอกว่าขอดูก่อนนะครับ เพราะว่าแม่อูยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ
เขาบอกว่าเมลอนบอล ice cream หวานเย็นรสเลมอน
เฮ้ย เมลอนบอลแปลว่าเหมือนรสเมลอนแน่เลยเออน่าเอาไปลองนะครับอันนี้เท่าไหร่อะแม่อู
38 บาท
โอเคจัดไป
อันนี้ของ
ตอนนี้น้องออมเล็ตหยิบมาแล้วครับ นี่ออมเล็ตอะไรอ่ะมันเหมือนขวดน้ำเลยอ่ะ
เอามาอ่านก่อน
power cap
power
เฮ้ยมันเหมือนขวดน้ำเปล่าเลยนะเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
how much how much
ออมเล็ตหยิบมาราคา33 บาทนะแต่มันมีหลายรสนะออมเล็ตลองหยิบออมเล็ตหยิบสีฟ้ามาแล้วนะครับ
อันนี้แปลกๆเอาเลยเอาสีฟ้าเอาเลยเอาสีชมพูเหรอ
เอาสีฟ้านี่แหละแปลกๆดีโอ้ยโอ้เลือกไม่ได้นะครับต้องให้แม่อูเลือกให้นะอ่ะ หุย อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คุ้นๆอย่างเลยแปลกๆดีเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจถามน้องดิน้องเอาไหม
น้องน้องมีอันนี้ด้วยลูก
น้องมีอันนี้น้อง อุ้ยตอนนี้ทุกคนกำลังให้น้องเฌอเบ็ทเอานี้ครับเฮ้ยอันนี้แปลกเอาไปลองไหม มีบ้านด้วย
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งได้สองอันเลยนะลูก
โอ้ โหหูแจ๋วเลยอ่ะ
เอออันนี้ไหม
ผมไม่มีใครสามารถขัดใจน้องเฌอเบ็ทได้เลยนะครับผม น้องเฌอเบ็ทได้แล้วครับเป็นไอติมสตรอเบอรี่นะครับไม่รู้เป็นแบบไหนเหมือนกันนะ โอ้ก็เท่อ่ะเฌอเบ็ทถือไว้ถือไว้ถือไว้ถ่ายรูปก่อนหันหน้ามาหันหน้ามามองกล้อง มองกล้องเน หันหน้าด้านนี้อันนี้หันนะ มองกล้องนะเน โอเค ตอนนี้นะครับทุกคนได้ไอติมแปลกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินแล้วไปลองกันนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวมันจะละลายนะครับของแม่อูนี่น่าสนใจมากนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ส่วนพ่อเอ็มไม่มีนะครับพ่อเอ็มได้น้ำเต้าหู้ <laughs> ไปจ่ายเงินกัน ครับตอนนี้ไอติมแปลกของแต่ละคนก็มาแล้วครับน้องเฌอเบ็ทเริ่มเละแล้วนะครับต้องแกะให้น้องเฌอเบ็ทก่อนละแม่อูแกะให้น้องเฌอเบ็ทหน่อยสิ
มาแกะให้ลูกเนี่ยมันละลายแล้วลูก
โอ้ ดันขึ้นนะอ๋อมันต้องดันข้างล่างใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อร่อยไหมนะ กินเป็นหรือเปล่า <laughs> ทำหน้าแปลกๆนะน้องเฌอเบ็ททำหน้าแปลกๆมันเป็นรสชาติยังไงคะ
อ่ะ เอาลูกอ่ะ จับรีบกินนะลูก
น่าจะไม่ถูกใจหรือเปล่า
เอามาชิมได้ไหม
อร่อยไหมแม่โอ้เป็นรสอะไร มันเป็นรสอะไรแม่โอ้ มันเป็นรสอะไรคะ
สตรอเบอรี่ลิ้นจี่อะไร
สตรอเบอรี่ลิ้นจี่เหรออ่ะ ข้ามของน้องเฌอเบ็ทไปนะครับเริ่มละลายแล้วนะครับ
มันละลายละ
ดูของแม่อูครับของแม่อูเป็น
น่ากินมาก
อะไรนะ เมลอนเหรอเมลอนใช่ไหมโอ้โห
แพ็กเกจแบบว่า
เหมือนสบู่เลยอ่ะ
เนี่ยค่ะ
โอ้ยแล้วกินยังไงอ่ะแม่อู
เปิดฝา เปิดฝา
ฝาก่อนนะ
ไหนเปิดฝาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
เป็นยังไง
อ้าวเปิดยังไงอะ
เอามา
อ้าวเปิดไม่เป็นกันแล้วครับ อ้าวออมเล็ตช่วยแม่อูแล้ว
ได้เลยอ่ะ
อ้าวแป้งเปิดอ้าวแล้วมันมีช้อนให้ไหมนะ อ้าวพ่อเอ็มนึกว่าจะกินตรงนี้ได้เลยที่ไหนได้มันอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอเอาช้อน
มันจะบีบอ่ะมันบีบเงี้ย
เหรอ โอ้ช้อนไม่มีเอ้ยบีบได้เหรอโอ้ยแปลกดีนะพ่อเอ็มนึกว่ากินตั้งแต่เขียวๆเลย
ขอกินนะขอลองชิมหน่อย
น้องขอชิมแล้ว
เลยอ่ะ
อร่อยไหม
พ่อเอ็มค่ะ
มันคือกลิ่นเลมอนอ่ะเหมือนกินผลไม้เลมอนอ่ะ
ไม่ใช่กลิ่นเมลอนไม่ใช่เลมอน
เออ
เมลอนโอ
เมลอนอ่ะ
พ่อเอ็ม้ค่ะ
ก็ถือว่าแปลกดีเหมือนกันครับอ่ะลองดูของออมเล็ตครับออมเล็ตแกะ ออมเล็ตเหมือนขวดน้ำเลยครับอุ้ยเป็นขวดน้ำจริง <laughs> ของออมเล็ต
มันก็จะเป็นแบบ
หวานเย็นนะเนี่ย
ขอโอกินหน่อย
เอาอันนี้ขอชิมเขาทุกอันเลยนะครับของ
อร่อยมาก โอ้โห
แกะได้ไหมอ่ะแม่โอมันต้องเอาตัดเหรอ
มันเหมือนต้องบิด
บิดมันจะหลุดเหรอน่ะเฮ้ยหลุดไหม เดี๋ยวต้องใช้กรรไกรใช้มีด
เนี่ยอันนี้มันเหมือนแบบ
อ้าวทำไงอ่ะเนี่ย อ้าวแล้วไอติมแปลก
ไม่ขอเขาสิว่าของ
กินไม่เป็นแล้วครับไอติมแปลก อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วแม่โอใช้ฟันกัดอ้าวแม่โอชิมอีกแล้ว
นะจะเป็น
โซดา
โซดาเหรอใช่ไหมชิมดิ
เป็นน้ำโซดา
เฌอเบ็ทนี่ของคนอื่นอร่อยหมดเลยนะครับยกเว้นของตัวเองนะ <laughs> ดูดิ
ละลายเลยลูก
น้องเฌอเบ็ทนี่ถ้าจะติดใจของแม่อูนะครับ
มันหกอ่ะลูก
ของเฌอเบ็ทเละหมดแล้วน่าจะเปื้อนแน่เลยนะครับพ่อเอ็มต้องไปช่วยกินละ
เอาเลยไหมลูก
น้องๆชอบไอติมของใครมากที่สุดครับแปลกๆทั้งนั้นเลยนะออมเล็ตแล้วมันอร่อยไหมเนี่ยฮะมันเหมือนขวดน้ำเลยเนี่ย
ปานะ
เป็นซ่าซ่าเป็นแบบบลูเบอร์รี่
ครับพ่อเอ็มขอชิมเลยนะ
ไปกินหน่อย อร่อย
มันหอมมากเลยนะแม่อุเนาะของออมเล็ตนี่หอมเลยนะใช้ได้เลยเนี่ยแล้วก็ไม่เปื้อนมือด้วยเนี่ย
ใช่
เหมือนขวดน้ำเลยแจ๋วเลยอันนั้นของแม่อุโดน <laughs> น้องเฌอเบ็ทยึดไปเลยครับ ส่วนของน้องเฌอเบ็ทแม่อูก็ต้องมากินเองนะครับโอ้โหก็เป็นการรีวิวไอติมแปลกๆที่สนุกเหมือนกันครับ
พ่อเอ็ม แต่มันเหมือนขวดน้ำมันนะ
อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคนะครับก็ถือว่าแปลกดีนะครับผม
พ่อเอ็มขา พ่อเอ็มขามันซ่าซ่านะคะ
มันไม่ค่อยซ่าหรอกเพราะว่ามันหอมมากกว่านะ แม่อูชอบอันไหนมากที่สุดครับ
ชอบของออมเล็ตค่ะ
ชอบของออมเล็ตนะแปลกดีนะครับ
หนูก็ชอบของพี่ออเลย
แล้วทำไมหนูกินของแม่อูคนเดียวเลยอ่ะปิดฝาของแม่อูซะแล้วเนี่ย <laughs> ออมเล็ตชอบของใครที่สุดครับ
ของตัวเองเอ้ยไม่ใช่เอาแม่ขอกินของแม่อูหน่อยสิว่าอร่อยจริง
ชอบของใคร ชอบของ ขอชิมของแม่อูหน่อยนี่ยังไม่ได้ชิมเลย
โอ้ยเอ้ย
อร่อยไหม
ดูป้าดูดิป้า
<laughs> ไอ้นี่ขโมยเขากินหมดเลยนะครับน้องเฌอเบ็ท
อันนี้ เอาออมเล็ตอ่ะก็ชอบอันนี้นะคะออมเล็ตชอบอันนี้เยอะกว่าแต่
อ๋อ
อันนี้ก็เยอะนิดนึงนะคะ
โอเคนะครับก็สนุกสนุกนะครับในสไตล์ช่อง Omelet Kids Club ที่ชอบกินไอติมเป็นพิเศษอยู่แล้วนะโอเคคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเด็กๆทุกคนกินให้อร่อยนะครับ
บ๊ายบาย
กินของเขาทุกคนนะเราอะ